เอานี่เขามักไหนติ
แม่นเขามักไหนมาแต่โดนแล้ว แล้วของขวัญเด้ผู้ใด
อันขวัญบ่มีรูปเขาแหม่สามันเถอะเนาะ
แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีอะเขามักในอีหลีเด้
ก็จีบแหม่
เขาบ่เคยจีบไผเลย ขวัญต้องซอยเขาเด้อ เขามักในอีหลี
อืมเดี๋ยวขวัญซอยเขาเอง
เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะสองสาว
นั่งเล่นตัวบ่เห็นติ
แล้วนี่นายไปเฮ็ดหยังมาเหงื่อคือหลายแท้
อ๋อเฮาไปเตะบอลมา
เออนายมันมีร้านหมูกระทะมาเปิดใหม่ ถ้าไปเป็นคู่เพิ่นสิลดราคาให้นายไปเป็นหมู่เขาได้บ่พอดีขวัญบ่ว่าง
อืม ก็ได้อยู่เด้ล่ะ แล้วไปมื้อใดล่ะ
มื้อแลงนี่ได้บ่
อ๋ออ๋อโอเคซั้นเดี๋ยวนายไปรับเด้อ
จ้า
แม่แม่บางทีหมู่คนนี้ก็อิจฉาเป็นเด้อ